โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 26 จังหวัดลำพูน เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาสำหรับเด็กกลุ่มเป้าหมายพิเศษ ให้มีสิทธิและโอกาสได้รับบริการการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีคุณธรรม จริยธรรม สำนึกในความเป็นไทย และมีชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง 2. ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม สำนึกในความเป็นไทย และวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. พัฒนาคุณภาพมาตรฐานการศึกษา และระบบประกันคุณภาพการศึกษา 4. พัฒนาคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา 5. พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อการเรียนรู้และการบริหารจัดการ 6. ส่งเสริมความเข้มแข็งของสถานศึกษาและเครือข่ายในการบริหารและการจัดการศึกษา เป้าประสงค์ 1. เด็กกลุ่มเป้าหมายพิเศษในพื้นที่บริการได้รับโอกาสในการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเท่าเทียมทั่วถึง 2. ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม สำนึกในความเป็นไทย และวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และผ่านการประเมินคุณภาพการศึกษาของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา 4. ครูผู้สอนสามารถจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และให้ความสำคัญกับพื้นฐานและศักยภาพของเด็กกลุ่มเป้าหมายพิเศษ 5. โรงเรียนมีระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อการเรียนรู้และการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ข้อมูลบุคลากร จำนวนนักเรียน จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา โรงเรียนได้จัดการเรียนรู้แบบวิถีพุทธเกษตร ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบด้วย จริยศึกษา พุทธิศึกษา หัตถศึกษา และพละศึกษา ความก้าวหน้าทางวิชาการ การแข่งขันทักษะวิชาการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย การแข่งขันอัจฉริยภาพทางภาษาไทย ระดับชั้นม.ปลาย ได้รับรางวัลเหรียญทอง อันดับที่ 5 การแข่งขันท่องบทอาขยาน ระดับชั้นประถมต้น ได้รับรางวัลเหรียญเงิน อันดับที่ 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นม.ต้น ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง อันดับที่ 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา การแข่งขันแอโรบิกระดับชั้นประถม ได้รับรางวัลเหรียญทอง อันดับที่ 7 การแข่งขันวิ่งมินิมาราธอน อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้รับรางวัลชนะเลิศ อันดับที่ 2 การแข่งขันวิ่งมินิมาราธอน อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับที่ 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ การแข่งขันเขียนภาพจิตรกรรมไทยเอกรงค์ ระดับชั้นม.ต้น และระดับชั้นม.ปลาย ได้รับรางวัลเหรียญทอง อันดับที่ 1 การแข่งขันประติมากรรมลอยตัวระดับชั้นม.ต้น ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่ 1 กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี การแข่งขันร้อยมาลัยดอกไม้สด ระดับชั้นม.ต้น ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่ 1 การแข่งขันโครงงานอาชีพระดับชั้นม.ปลาย ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่ 1 การแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ระดับชั้นม.ปลาย ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่ 1 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ การแข่งขันภาษาอังกฤษ ครอสเวิร์ด ระดับชั้นม.ปลาย ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่ 1 การแข่งขันพูดภาษาอังกฤษระดับชั้นม.ปลาย ได้รับรางวัลเหรียญเงิน อันดับที่ 1